ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พระไตรปิฎกยามเช้า อีกครั้งหนึ่งนะ เจริญพรทุกท่านในยามเช้านี้ ที่เรามาอยู่ด้วยกันนะครับ เจริญพรทุกท่านเลยนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ในเช้าวันที่เราได้มา วางใจนิ่งๆของเราไปด้วยกัน ให้ใจของเราเบาสบาย อย่างง่ายๆกันนะ เจริญพรทุกท่านในยามเช้านี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้า รายการพูดคุยถามตอบเรื่องธรรมะที่ลึกซึ้งเข้าใจง่ายและก็ปรับใช้ได้ทันที ในเช้านี้ให้เราเริ่มต้นด้วยการหลับตาก่อนละกันเนาะ ผ่อนคลายพอสบายๆ ก่อนที่เราจะได้ฟังธรรมะในยามเช้า เขาเรียกว่าให้เรา take time กับตัวของเราเองก่อน ให้เราใช้เวลา กับตัวของเราก่อน ให้ตอนนี้เหมือนเราได้กลับมาใช้เวลาเบาๆของเรานะ ให้มันสบายนะ ให้คอบ่าไหล่เอวของเรามันผ่อนคลายไปหมดเลย มันสบายไปหมดเลย ให้ตอนนี้เราผ่อนคลายพอสบายสบาย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก พอสบายสบาย และเราก็ใช้เวลาช่วงสุดท้าย ให้เรารู้สึกสบายไปทั้งร่างกาย สัมผัสความผ่อนคลายดูได้ไหม ให้ใจสว่างสงบ เบาสบาย ใจของเราเหมือนได้เงียบกับตัวเองจริงๆ และในนาทีสุดท้าย นึกขอบคุณเบาๆ และภาวนาเบาๆว่า เราช่างโชคดีที่รอดมาอีกหนึ่งวัน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข อันตัวเรานั้นตายแน่ตายแน่ อันตัวเรานั้นตายแน่ตายแน่ ให้ทำใจนิ่งๆนะ ทำใจสบายๆนะ ทำใจเบาๆนะครับ และให้เราลืมตาขึ้นช้าๆ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้า รายการพูดคุยถามตอบเรื่องธรรมะที่ลึกซึ้งเข้าใจง่ายและก็ปรับใช้ได้ทันที เจริญพรทุกท่านในเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้า อีกเช้าหนึ่งที่เรามาเจอกัน เจริญพรทุกท่านนะครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปที่เข้ามาฟังในห้องนี้นะครับอรุณสวัสดิ์ moderator และพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้กรุงเทพมีเมฆหนาวแล้วก็ PM แรงนะครับ ก็เชิญชวนพวกเรายกการเหมือนเดิมนะครับ มีคำถามค้างอยู่เล็กน้อยนะครับมีไหนฟังแล้วอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็เชิญชวนนะครับ หลวงพี่หน้าจอที่ TikTok นี่มันมืดอยู่นะครับหลวงพี่
ดำอีกแล้วเหรอ
ครับ
ดำไหม
มัน ผมเห็นดำอยู่นาทีนี้ครับ
โอเค
แต่ว่าได้ยินเสียง
ดำเหรอดำไหมในใครอยู่ทาง
ครับ
TikTok ช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าเห็นเป็นยังไง นะพี่อยากรู้นิดนึงครับปกติ โอเค มีอีกไหมครับเห็นเป็นยังไงบ้างครับแชร์หน่อยแชร์หน่อยขอดูนิดนึง ดับนะไม่ดำค่ะ ปกติครับ <laughs> โอเค
ไม่รู้มันทางผมนี่ดำครับ
โอเคไม่เป็นไรดีครับดีครับเรา อยาก recheck กันครับโอเคภาพชัดเสียงชัดปกติ โอเคแสดงว่าคนที่ขึ้นเป็น host ส่วนใหญ่บางทีมันอาจจะมีเน็ตของ host มั้งเน็ตของคนที่ขึ้นเป็น host มาอาจจะมีปัญหาบอกว่ามีปัญหาบอกว่าพอมันน่าใช้ traffic เยอะขึ้นโอเคงั้น let's say ว่ามัน good นะโอเคนะครับโอเคถ้า good all good เราจะไปกันต่อนะครับ โอเคนะฮะโอเค all good นะฮะ โอเคนะครับขอบคุณมากเลยครับ ก่อนอื่นเลยวันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องทุกเรื่องเลย หลวงพี่อยากชวน ทุกคนน่ะ จริงแล้วนะวันนี้เลยนะวันนี้อยากชวนแผ่เมตตาให้กับพี่น้องชาวใต้จังเลยอ่ะ หลวงพี่ไม่รู้ว่าทุกคนคือจริงวันนี้มันก็มีหัวข้อนะแต่วันนี้หัวข้ออาจจะเป็นเรื่องรองถ้าไม่ทันวันนี้ก็ข้ามหัวข้อเลยยังได้เลยหลวงพี่อยากชวนคุยครับ อยากชวนคุยว่า ชีวิตเราช่างโชคดีจัง หลวงพี่รู้ว่าหลายคนในที่นี้ที่อยู่ตรงเนี้ย ก็เจอความทุกข์เนาะ ในชีวิต อาจจะเจอเรื่องอกหัก อาจจะเจอเรื่องงาน อาจจะเจอความเครียด แต่หลวงพี่เลยว่า ถ้าใครเคยเจอน้ำท่วมในชีวิตแบบท่วมจริงๆอะไรเงี้ย เราก็จะรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยไหนจะขับถ่ายไหนจะ ใช้ชีวิตไหนจะทานอาหารถูกไหม ไหนจะน้ำไหนจะอะไรก็ไม่รู้อะ ที่แบบ ที่เราจะต้องกินต้องอยู่แล้วมันอยู่แบบ อยู่ไม่ได้อะ หลวงพี่เคยเจอประสบการณ์น้ำท่วมก็จริงๆก็ใช้คำว่าก็หลายครั้งเนาะ แต่ว่า หลวงพี่รู้สึกว่าการที่ มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอยากให้เราได้เห็นใจครับ แต่หลวงพี่อยากให้เราเผื่อแผ่ความเห็นใจเนี้ย ไปถึง คนทั่วโลกที่ตอนนี้กำลังประสบเรื่องต่าง หรือพี่ว่าพอมันใกล้ตัวขึ้นมนุษย์เราอะนะ จะเห็นความทุกข์เก่งขึ้นเมื่อมันใกล้ตัว และจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของฉันเพราะว่ามันไกลตัว เราจะเห็นความทุกข์เก่งขึ้น เมื่อมันทำไมเอ่ย เมื่อมันใกล้ตัว และเราจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของฉันเมื่อมันทำไมครับ เมื่อมันไกลตัว ทำไมถึงโยน สิ่งเหล่านี้พูดคำนี้หรือว่าอธิบายเรื่องนี้มาให้เพราะอยากจะบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เรา เริ่มรู้สึกมันใกล้ตัวรู้สึกมันเกี่ยวข้องกับคนที่เรารู้จัก ความเห็นอกเห็นใจเราจะพุ่งขึ้นทะยานเป็นกราฟเลยปุ๊ชพุ่งขึ้นมาเลย ถูกไหม แต่ถ้าสมมติมันเป็นเรื่องที่โอ๊ยมันก็ไกลตัวนะเราไม่มันก็ไม่ค่อยจะยังไง ความเห็นอกเห็นใจมันก็จะ พี่ว่ามันก็ยังไม่พุ่งอ่ะ มันก็ยังไม่พุ่ง มันก็จะโอเคก็เห็นใจนะ โอเค ก็เข้าใจนะ มันก็จะอยู่ได้แค่นั้นมันก็จะ เชื่อว่ามันก็จะไม่ไปมากกว่านั้นครับ มันก็จะเห็นใจมันก็จะแค่นั้นมันก็จะไม่ไปมากกว่านั้นไอ้สิ่งสำคัญคือความเห็นอกเห็นใจทั้งหมดที่เรามีให้กับใครสักคน แท้จริงแล้ว มันมีคนแบบนั้นอยู่ทั่วโลกแล้วหนักกว่านั้นคือมันมีตลอดเวลา แล้วคนที่เราเจอตรงหน้าทุกวันบางทีเขาก็มีเรื่องหนักๆคนบางคน แขนเต็มไปด้วยรอยกรีด แขนเต็มไปด้วยรอยช้ำ บางทีมีเรื่องราวเต็มไปหมดเลยแต่วันนี้เราเห็นชัดๆเลยคือ ญาติพี่น้องเนาะของเราที่อยู่ที่ภาคใต้ ที่เขาเจอน้ำท่วมจนมันท่วมเกือบจะมิด ท่วมเกือบจะเต็มหลังคาหลวงพี่ว่าพวกเราคงรู้สึก สะเทือนใจไม่แพ้กัน แต่ถ้าวันนี้มันเกิดขึ้นกับเราในวันนี้เราพร้อมรับมือแค่ไหน เราพร้อมรับมือกับทุกๆเหตุการณ์แค่ไหน เราพร้อมรับมือกับชีวิต ที่ต้องเจอเรื่องไม่ได้ดั่งใจแค่ไหน เป็นคำถามที่อยากจะถามเอาไว้ก่อนที่เราจะพูดถึงคอนเทนต์ในวันนี้ และอยากชวนทุกท่านสั้นๆเมื่อเราอยู่กันวันนี้ อยากชวนท่าน หาที่สงบๆในเช้านี้ก่อนจะเริ่มรายการต่อ ให้เราค่อยๆนึกถึงความดีที่เราทำมา ความดีที่เราตั้งใจ ตลอดวันตลอดเดือนตลอดปี ใช่ แล้วก็นึกแผ่เมตตาออกไป นึกส่งไปให้กับ คนที่เขาประสบภัยจนเสียชีวิตในภาคใต้ทุกคนเลย ขอให้เขาเหล่านั้น มีความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากความเจ็บปวด ความหนัก ความหน่วง ความไม่ดีใดๆ ขอให้มีทางออก มีทางรอด มีแต่เรื่องดีๆ มีปัญญาสว่างไสว ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะ ให้แผ่เมตตาแบบนี้นะ ขอให้ใครที่ยังอันตรายอยู่มีทางรอด ขอคนที่ ไม่รอดแล้วจริงๆ ได้รับบุญที่เราอุทิศไปให้ ให้เราตั้งจิตนิ่งๆแบบนี้สัก1นาทีสุดท้ายนะครับ ตั้งจิตเบาๆกันนะ แผ่เมตตาให้กับ คนที่เจอเรื่องต่างๆในภาคใต้กันนะครับ เอาละ ให้เราลืมตาขึ้นช้าๆ เจริญพรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนาะ ก็ถือซะว่าช่วงเช้านี้เราได้คุยเรื่องนี้ก่อนเพื่อจะได้ดึงความเห็นใจ จริงๆเราจะได้เห็นความเห็นใจเนี้ยมันเกิดขึ้นกับทุกๆที่ทุกๆเรื่องทุกๆเวลา แค่เรารู้จักเห็นใจกันนะ แค่นี้ก็ดีมากแล้ว คนส่วนใหญ่การเห็นใจมันเป็นเรื่องง่ายไหมฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะ แต่ถ้าเราเห็นใจได้ตอนนี้เรื่องไหนๆก็ตามก็จะกลายเป็นเรื่องที่เรียกว่าไม่ได้ยากเกินไป อยากให้ฝึกและกันฝึกความเห็นใจกันไว้นะ โอเคนะครับ เอาล่ะ งั้นวันนี้เรามาเข้าเมนคอนเทนต์ของเรากันดีกว่านะครับ ก็ นะ ต้องถามพี่พักก่อน พี่พักเป็นคนภาคใต้ใช่ไหม ที่บ้านมีผลกระทบไหมเนี่ย อ่ะ มาขึ้นมาไหม เอาหายไปแล้ว โอเค มา พระคนภาคใต้ใช่ไหม ที่บ้านมีผลกระทบไหมเนี่ย
ครับของผมเป็น ภูเก็ตนะครับพี่ไม่ใช่หาดใหญ่
ยังไม่มีอะไรตอนนี้ใช่ไหมภูเก็ต
ครับผม
โอเค ครับ เอาล่ะ ฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันแล้วกันนะครับวันนี้เรามาคุยกันเนาะก่อนอื่นเลยครับวันนี้เราคุยกันในหัวข้อที่ชื่อว่าอะไร นะคุยเมื่อศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคือตัวเรานี่คือหัวข้อวันนี้ นะครับ จริงๆวันนี้อยู่ในซีรีส์ของเขาเรียกว่า9ขั้นของผู้นำทางความสัมพันธ์นี่9ขั้นไม่ใช่9ขั้นดีกว่า9คุณสมบัติของผู้นำทางความผู้นำที่ดี และเป็นผู้นำที่สามารถโฮจัดการเรื่องคนได้และเหมือนเช่นเคยถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับการ จัดการใจ บริหารคนบริหารความสัมพันธ์เนื่องจากหลวงพี่จัดคอร์สกับมูลนิธิเอ็นไลท์ที่เป็นทีมงานน้องๆนี่แหละครับช่วยกันจัดขึ้นมา น้องหลวงพี่เป็นที่ปรึกษาหลักสูตรและเป็นวิทยากรหลักจัดในวันที่ 16-21 ธันวาคมนี้ People and Relationship Mastery เนาะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องคนและความสัมพันธ์ทั้งระดับคนทั่วไปหรือผู้บริหารสามารถที่จะไปเรียนรู้ทำความเข้าใจ และเติบโตไปด้วยกันได้ ก็เชื้อเชิญนะท่านใดมีโอกาสสนใจก็สามารถ สมัครจอยโรงเรียนกันได้นะครับได้ทำบุญกับเด็กๆเยาวชนด้วยแล้วก็ได้ไปเรียนด้วย นะครับ โอเคครับเอาล่ะ ก็ท่านใดสนใจก็ไว้สมัครได้นะครับ 16-21 ธันวานี้เนาะก็น่าจะเป็นรับสมัครอีกวีค2วีคที่จะถึงนี้นะครับโอเคครับเอาล่ะ เรามาคุยกันต่อดีกว่าครับ ทีนี้ ในคำว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคือตัวเราแท้จริงแล้วมีความหมายว่าอย่างไร แท้จริงแล้วมีความหมายว่าอย่างไรเราต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วครับมนุษย์เราชอบคิดว่าศัตรูอยู่ภายนอก แต่แท้จริงศัตรู ไม่เคยมีแม้แต่นิดเดียวเลยที่อยู่ที่ ภายนอก ศัตรูทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ อยู่ที่ภายในเท่านั้นเอง ไม่เคยมีศัตรูไหนเลยครับที่อยู่ที่ภายนอก ศัตรูจริงๆอยู่ที่ภายใน คนส่วนใหญ่มุ่งเน้นการเอาชนะโลกภายนอก ต้องการเป็นที่รักเป็นที่ยอมรับเป็นคนดีเป็นคนเก่ง ถูกไหมฮะ ประดุจ นักปราชญ์คนหนึ่ง เขาตั้งใจท่องโลกยุทธภพ ขณะเขาท่องโลกยุทธภพไปถึงจุดหนึ่ง เขาได้ชนะชนะชนะ จนเขาเริ่มถูกเปรียบเทียบว่าเป็นที่หนึ่ง แต่เขายังรู้สึกว่าเขาหนึ่งในสาขาวิชาเขาเขาอยากมั่นใจว่าเขาเป็นหนึ่งในใต้หล้าจริงๆขณะเขาฝึกวิชาไปนักปราชญ์นี้ก็ฝึกวิชาเป็นทั้งนักปราชญ์เป็นทั้งนักดาบเป็นทั้งผู้ใช้ดาบแล้วก็เป็นผู้ที่ใช้แบบลมปราณเก่งมาก เขาฝึกวิชาไปเขาไปพักที่วัดวัดหนึ่งฮะซึ่งเป็นวัดที่ จริงๆเจ้าสำนักเก่งมากแต่เจ้าสำนักเนี่ยก็มาอยู่เงียบๆเจ้าสำนักถามเขาว่า อยากเป็นอะไรอยากทำอะไร เขาบอกว่าอยากเป็นหนึ่งในใต้หล้านี่อยากเป็นหนึ่งในใต้หล้า แล้วเขาก็ถามว่าแล้วท่านล่ะ เขาว่าหนึ่งในใต้หล้าท่านก็เก่งท่านมีฝีมือแบบนี้ทำไมท่านไม่เป็นหนึ่งในใต้หล้าล่ะ อาจารย์ในวัดแห่งนั้นก็เงียบแล้วก็พูดเบาๆว่า หนึ่งในใต้หล้า แท้จริงมันคืออะไรหรอ เงียบ ท่ามกลางความเงียบสงัดทั้งคู่อีกสักระยะหนึ่ง อาจารย์ก็พูดต่อว่าหนึ่งในใต้หล้าก็แค่คำคำหนึ่งเนาะ และอาจารย์ก็ไปทำหน้าที่ของตัวเอง พวกเราครับหลายครั้งในชีวิตไหมเราพยายามชนะโลกทั้งใบเพียงเพราะอยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง หลายครั้งในชีวิตไหมครับที่เราพยายามจะเอาชนะและอยากชนะโลกทั้งใบใหญ่ เพียงเพราะมีความตั้งใจเล็กๆบางอย่างที่เราตั้งใจไว้ มีไหมครับ?